你也太狠了吧！
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามายิงปลากันเหมือนเดิมนะ อือหือ ยิงปลาแล้วเต่างอย อ่า ตอนนี้ผมมีทุน หนึ่งพัน บาทนะ ผมขอเล่นแบบสามสิบแล้วกัน อือหือ เต่างอยแน่นอน เกมนี้บอกไว้เลย เนี่ย เนี่ย เอาเด้ เอาเด้ ขาดทุนกันอยู่นะ ไม่น่าเลย
你也太狠了吧！
ไม่น่ายิงเล่นเลยนะครับ อือหือ
你也太狠了吧！
รู้สึกว่าตาลายๆ หน้ามืดตามัว โอเทวลา ไอโนโมโตะ อือหือ ก็เนี่ยก็ดูเอา ก็ดูเอา ไม่พูดเยอะครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมายิงปลาให้ดู ว่าจะได้หรือจะเสียก็แค่นั้นเอง โอ้โอ้ย สวยครับ สวย สวยอย่างนี้ แต่เราไม่ได้นะ คนอื่นได้ งงใจจริงๆ ก็มาดิ ไม่แตกมาหน่อยวะ หืมก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห ก็มาดิ อืมตัวใหญ่ไม่ฟุกแตกผมบ้างนะ สุดยอดพันสองครับ นะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ก็ดูเอาละกัน อือหือ ก็ไม่ได้ธรรมดานะครับ โอ้โห ผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไง แต่ตอนนี้คนเล่น ตาจะปิดแล้ว ไม่รู้ว่าจะปิดเพราะอะไรนะครับ ก่อนเล่นตาสว่าง พอเล่นเกมปุ๊บตาจะปิด โอ้โห ยิ่งกว่ายานอนหลับชั้นดีอีกนะครับเนี่ย โอ้โห แต่ค่าทำให้นอนหลับนี่แพงแพง แต่ตอนนี้เราก็ได้กันอยู่นะ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ จะเสียเท่าไหร่ก็ได้ เสียเท่าทุนก็ได้นะ แต่อย่าหมดตูด อย่างเดียวเลยให้ผมได้ตังค์กลับบ้าน โอ้โห นี่นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าผมขอถอดเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ได้แล้วเลิก อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
你也太狠了吧！